สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินตำบักหุ่ง โอ้ ตำขนมจีนจ้ะ ยั่วๆ จ้า ผัก โอ้ มีขากล้องเด้อ โอ้ย หน้าก็หน้าสด <coughs> ผู้ใดใจดีซื้อขากล้องให้แหน่ มาเด้อ ตำขนมจีนจ้า ครับ
ไม่ คือเวลาไปกินอะไรอะค่ะ จะชอบดูหน้าเชฟค่ะ ไม่เคยมีบุคลิกอะไรที่มันแบบมันไม่ได้ แล้วก็ ใช่ แล้วไม่ดูไม่มีใครน่าเชื่อเลย คนนึงเขาแบบที่สุดเลย
มาเด้อจ้า มาเด้อ จ้ามึง มาจ้า มา ปูเป็นโตๆ จ้า ปูนามาจากบ้าน อันนี้หน้าสด เผ็ด อยู่ใต้ดวงไฟ ตาสีดำๆ จังหน่อย มาจ้ะมา ไข่ปู นัว นัวพอดีเลย อีปูป้าพลอย ขอบคุณเด้อจ้าป้าพลอย ของฝากของต้อนจากบ้าน คือพ่อลาวบ่กินอีปูโดนแล้วจ้ะ เฮ็ดให้ลาวเกือบตายย้อนอีปูนา ลาวก็เลยบ่กิน จักผิดอีหยัง ลาวว่าผิดกระเพาะลาว ตำบักหุ่งจุ๊บแจงต้องเผ็ดมาก่อน เผ็ดเปรี้ยวหวานหน่อยๆ น้ำปลาร้าโตโต้ผสมน้ำปลาร้าฝาเหลือง เข้ากันเลยจ้ะ งวดหน้าฝาเหลืองจะเฮ็ด
วันเพื่อนมีได้ทุกวัน น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
สูตรเข้มข้นบ่ผสมน้ำเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้กำลังปรับปรุงอยู่ กำลังทดสอบ ทดสอบสูตรจ้ะ
จะยากแค่ไหนก็ไปได้ไกลกว่า
หน้าแหล่เมียบ้านโอ้ยแขนกระดำ ฮ้อนหลาย ผักบ่ ผักอยู่ทางบ้านนาทราย มันจะเป็นน้ำ มักเป็นแบบน้ำกร่อยๆไหมคะเกิดหม่องน้ำกร่อยๆ เพราะว่าหม่อง บ่อหม่องท่ามันสิมีสาเกลือ แต่สมัยน้อยๆแม่ตู้พาไปต้มเกลืออยู่หม่องนั้นล่ะจ้ะ ต้มเกลือกินเอง คิ้ว หน้าก็บ่ได้ทาแป้งคิ้วก็บ่ได้เขียน ปากก็บ่ได้ทา โอ้ยเผ็ดพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ